ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระเดฟใน 3 นาที มาคนเดียวอีกแล้วนะครับ โอเคครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องคำว่า bug กันครับผมแน่นอนครับผมว่าใครๆเนี่ยก็ล้วนจะเจอ bug กันทั้งสิ้นใช่ไหม ว่าแต่ไอ้คำว่า bug เนี่ยมันมีที่มาที่ไปไง แล้วมันคืออะไรกันแน่ มาหาคำตอบพร้อมๆกันครับ โดยคำว่า bug ในที่นี้ผมเราพบครั้งแรกๆเนี่ยในการบันทึกนะผมของการทำงานในเครื่อง Harvard Mark II ครับผมที่เป็นคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆเลยนะในการคำนวณประมวลผลครับ ตอนนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานในรูปแบบกึ่งไฟฟ้ากึ่งจักรกลครับอ่ะคิดง่ายๆคล้ายๆกับเครื่องยนต์ของรถยนต์ทั่วๆไปที่เราเห็นนะฮะมันก็มีทั้งไฟฟ้ามีทั้งเครื่องยนต์ต่างๆนะผมที่อยู่ในนั้นน่ะเพื่อที่จะทำการคำนวณประมวลผลอะไรบางอย่างครับแต่ผมวันหนึ่งการทำงานเนี่ยมันเกิดขัดข้องขึ้นครับโอ้โหวิศวกรก็มาหากันเลยนะฮะว่าเป็นตรงไหนสรุปง่ายๆครับผมก็คือตอนนั้นเนี่ยมันมีแมลงตัวหนึ่งครับเข้าไปติดในเครื่องนั่นเองทำให้การทำงานเนี่ยชะงักหรือว่าทำงานได้ไม่ตรงตามที่ต้องการนั่นเองนะครับโดยถ้าเกิดพูดกันตรงๆเนี่ยการทำงานของโปรแกรมเนี่ยที่เกิด bug ขึ้นมันก็คือการทำงานที่ผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงตามที่เราคิดไว้นั่นเองนะครับแต่จริงๆแล้วผมคำนิยามของคำว่า bug เนี่ยมันมีได้อีกหลายอย่างเลยครับหลายทางเลยเนาะถ้าเกิดเป็น tester ครับผมเขาก็จะนิยามไว้ว่าความหมายเนี่ยของ bug ที่เกิดขึ้นในโปรแกรมเนี่ยเราก็ผมจะต้องไปดูในสิ่งที่เรียกว่า product specification ครับตัวนี้มันคืออะไร product specification ครับผมตัวนี้เนี่ยคือสเปคครับผมหน้าตารายละเอียดของสินค้าของ product นั้นๆของแอปพลิเคชันนั้นๆหรือของซอฟต์แวร์ตัวนั้นๆนั่นเองครับว่าเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างและเขาเนี่ยสามารถทำอะไรไม่ได้บ้างนะผมสมมติง่ายๆผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการเขียนโปรแกรมนะให้ธนาคารก็ใช้ครับแน่นอนมันจะมีโปรแกรมในการรับเงินฝากเงินใช่ไหมครับแต่ครับผมในสเปคเนี่ยบอกว่าเฮ้ยโปรแกรมเนี่ยจะต้องคำนวณดอกเบี้ยได้ด้วยนะแต่ผมโปรแกรมเมอร์ที่เขาทำเนี่ยเขาลืมครับผมลืมใส่ฟีเจอร์ในการคิดคำนวณดอกเบี้ยมาให้ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น bug เหมือนกันนะครับซึ่งแน่นอนครับผมพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยการเขียนข้อมูลนะผมในซอฟต์แวร์สเปคเนี่ยจำเป็นเนาะที่จะต้องเขียนระบุข้อมูลไว้เนี่ยให้มันละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองครับสมมุติว่าคำนวณดอกเบี้ยเสร็จปุ๊บจะให้แสดงทศนิยมกี่หลักเฮ้ยจะให้แสดงจำนวนตัวเลขถึงเท่าไหร่จำนวนค่า0ถึง1ล้านเนี่ยเพียงพอไหมจำนวนค่า0ถึง100ล้านเนี่ยเพียงพอไหมถ้าเกิดมันเกินกว่านี้แล้วมันทำไม่ได้ถือว่าเป็น bug หรือเปล่าพวกนี้เนี่ยก็จำเป็นนะครับโดยสาเหตุครับผมในการเกิด bug เนี่ยมีทั้งหมด5สาเหตุ5ประการหลักๆนะผมโดยข้อแรกครับผมเขาบอกว่าซอฟต์แวร์เนี่ยไม่ได้ทำในสิ่งที่สเปคระบุให้ทำครับคล้ายๆกับการบอกว่ามีเครื่องคิดเลขนะคุณต้องบวกเลขได้นะแต่คุณไม่ได้ทำฟีเจอร์นี้นี่ก็คือ bug หนึ่งตัวนะฮะโดยต่อมาเนี่ยเรามาอยู่ที่ข้อที่2ครับผมเขาบอกว่าซอฟต์แวร์เนี่ยได้ทำนะในสิ่งที่สเปคครับผมระบุว่าไม่ต้องทำครับเช่นครับผมสมมตินะว่าตอนนี้เนี่ยเราทำโปรแกรมครับผมให้ HR หรือแผนกบุคคลเนี่ยใช้งานนะครับในการขึ้นเงินเดือนให้พนักงานครับโดย HR ครับผมฝ่ายบุคคลของเราเนี่ยบอกนะว่าถ้าเกิดใครพนักงานคนไหนนะที่ลาหยุดครับผมเกิน20วันขึ้นไป คุณห้ามไปเพิ่มเงินเดือนให้เขานะ เจ้าโปรแกรมตัวนี้ห้ามไปเพิ่มเงินเดือนให้เขาเด็ดขาดนะ แน่นอนครับเขามีสิ่งที่ห้ามทำอยู่แล้วใช่ไหมแต่โปรแกรมนี้ผมมันดันไปขึ้นเงินเดือนให้กับคนที่ลาหยุด 21 22 วัน แน่นอนครับว่ามันทำในสิ่งที่สเปคบอกว่าห้ามทำสเปคบอกว่าห้ามเพิ่มเงินเดือนให้เขานะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น bug เหมือนกันนะครับ และข้อต่อมาครับผมข้อที่3เนี่ยเขาบอกว่าซอฟต์แวร์เนี่ยได้ทำครับผมในสิ่งที่สเปคครับผมไม่ได้ระบุไม่ได้บอกไว้นะ คิดง่ายๆเลยผมว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะทำโปรแกรม IoT ครับในการเปิดปิดไฟในบ้านอัตโนมัติแน่นอนครับว่าการกดปุ่มเปิดไฟเนี่ยไฟในบ้านก็ควรจะเปิดใช่ไหมโอเคไฟในบ้านเปิดครับโปรแกรมเราทำงานถูกต้องเนาะแต่ครับผมพัดลมในบ้านมันดันเปิดไปด้วยไอ้ตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็น bug เหมือนกันนะครับโดยมาเร็วๆครับผมข้อต่อมาคือข้อที่4เนี่ยเขาบอกครับผมว่าซอฟต์แวร์นะไม่ได้ทำในสิ่งที่สเปคไม่ได้ระบุไว้ครับมันก็ดูเหมือนจะดีแล้วไม่ใช่หรอสเปคไม่ได้ระบุเราก็ไม่ทำแต่มันเป็นสิ่งที่เราทุกๆคนควรทำอ้าวตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรครับผมคิดง่ายๆเลยครับผมคล้ายๆกับช่องเนี่ยที่เอาไว้กรอกอีเมลเนี่ยเราก็ควรที่จะให้กรอกในรูปแบบของอีเมลได้เท่านั้นเนาะมี at ต่างๆ hotmail.com at ต่างๆ gmail.com ใช่ไหมครับหรือว่า at ตามด้วยบริษัทของเรานะผมตรงนี้เนี่ยควรที่จะมีการเช็ค pattern นะว่าข้อมูลที่เข้ามานั้นเป็นอีเมลจริง ๆ หรือเปล่านะครับและข้อสุดท้ายผมข้อที่5เนี่ยมันเป็นมุมมองของฝั่ง tester เนาะแม้ว่าในสเปคอาจจะไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนนะผมแต่ tester ลองใช้แล้วแล้วก็ลองที่ต่างว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใช้งานทั่วๆไปแล้วคิดว่าเฮ้ยระบบของเราเนี่ยมันยังใช้งานยากอยู่นะ ระบบของเราเนี่ยมันยังมีข้อมูลที่มันซับซ้อนอยู่นะนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ sense ในระดับหนึ่งเนาะว่าโปรแกรมของเราใช้งานยากมากน้อยแค่ไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันยากเกินไปอาจจะเรียกได้ว่าเป็น bug ก็เป็นได้นะครับ และแน่นอนครับผมทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวคร่าวๆนะของคำว่า bug ครับผมและนิยามว่าอะไรคือ bug อะไรไม่ใช่ bug เนาะมันยังมีอื่นๆอีกเพียบครับผมไม่ว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะทำงานแล้วมัน hang มันจะทำงานแล้วอะไรเนาะซึ่งพวกนี้มันก็จะอยู่ในหมวดย่อยๆพวกนี้แหละนะครับผมเราลองศึกษาแล้วก็ลองดูเนี่ยข้อมูลในเรื่องของการทำ testing หรือเรื่อง bug ไม่ bug bug คืออะไรเนี่ยมันยังมีอีกเพียบเลยครับในสายงานด้าน software testing เนาะซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสาระในวันนี้กับสาระเดฟใน 3 นาทีครับ และถ้าเกิดใครชอบถูกใจไงก็ลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะวันนี้มาคนเดียวนะผมเดี๋ยววันหน้าอาจจะมาคนเดียวอีกนะฮะหรือว่าอาจจะมา 2 คนอีกอ่ะก็แล้วแต่โอกาสนะผมสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย